ชง sound check ก่อนคิม
ค่ะ
อ่าคนคนนี
อย่าเพิ่งกลับ อ๋อต้องมีทีมตัวเอง
้
แต่ lip sync นะ
มา ใช่ไหม <chuckles>
ห้าสี่สามสอง
ครับ
เช็กทำไม
อ่ะมา มาครับผมบรรยากาศวันนี้เป็นไง
ค่ะ
เห็น
บ้างแฟน
วันนี้นะคะ ก็คือคนมากันเยอะมาก เอาจริง ๆ ตกใจเลยนะคะ เพราะว่าไม่คิดว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้
ใช่ครับ
คือว่าอบอุ่นมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็หายเหนื่อยเลยอะค่ะ ที่แบบเดินไปไหนก็มีแต่แบบ อืม ทองอ้อน บัว อะไรอย่างเงี้ย ทุกคนเรียกชื่อตามตัวละครหมดเลยอะค่ะ แฮปปีมากเลย
ๆพี่โอครับเป็นไงบ้างครับแฟนๆหนาแบบโอ้โหเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ได้เลย
ประทับใจมากๆครับ คือวัดสุทัศน์แทบแตกอะครับวันนี้ฮะ
ใช่
คือเต็มวัดสุทัศน์ไปหมดเลยฮะ แล้วก็รู้สึกแบบประทับใจครับ
ใช่
เราก็รู้สึกดีใจแทนทีมงาน แล้วก็นักแสดงทุกๆคนเลยที่เราแบบเหนื่อยกันมาเป็นเกือบปีอะครับ
เออ
เพื่อถ่ายละครเรื่องนี้ครับ ก็ดีใจแล้วก็รู้สึกว่าขอบคุณครับ อยากขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยที่มาร่วมสนุกกันในวันนี้ครับ
ค่ะ
เรียกว่าแต่ละคนก็คือเหมือนแบบรู้จักนักแสดงในเรื่องแบบสุดๆเลยแบบให้ความสำคัญรู้จักกันเยอะแยะ
ใช่ครับ เขารู้แบบละเอียดมากอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ทุกเหมือนหลายคนจะห่วงพี่ทองแท้ฮะ เพราะว่าพี่ทองแท้เขาป่วยบ่อย
อืม
พี่ทองแท้ยังไงฮะ
จริงๆป่วยบ่อยรองจากผมก็องค์ชายแหละครับ
อ่าองค์ชายก็เหมือนกัน
พอๆกันหมดนะ ครับผมก็ก็ดีใจแล้วกันวันนี้ครับผมได้เขาว่าวัดแตกนี่มีอยู่จริงจริงวันนี้
อืม
รอบก่อนที่ไปกลางห้างก็ว่าเยอะแล้วเนาะรอบนี้ผมว่า
ครับ
สามสี่ เท่าเลย ดีใจมากดีใจแทนทีมงานแล้วก็นักแสดงทุกคนด้วยครับ
ใช่ครับ
กระแสตอบรับก็คือดีเกินคาด เป็นยังไงบ้างครับแฟนๆนอกจากแบบ
ใช่ค่ะ
อี พี ก่อนๆดีแล้ว ตอนนี้ผ่านมาแบบสิบกว่า อี พี แล้ว
ค่ะ ก็ถือว่าหายเหนื่อยเลยค่ะ จริง ๆ เราก็มีแบบกลัว ๆ เหมือนกันเนาะตอนแรก เพราะว่าก็กลัวว่าคนจะติดเรื่องหมอ เอ๊ย ทอง ทองเอกหมอ
ใช่
เอ๊ย ชื่อเรื่องอะไรแล้วนะจำไม่ได้แล้วเนี่ย <laughs> ใช่
ถูกแล้วทองเอกแล้วลูก ถูกแล้วกิม
ก็กลัวว่าคนจะติดค่ะ แต่ว่าปรากฏว่าคนแบบ feedback ดีมากเลยว่าแบบไม่เหมือนกันเลยค่ะ แล้วคนก็ชื่นชอบไปอีกทางหนึ่งเนาะ ก็ถือว่าหายเหนื่อย
อัน อันนี้ก็คือเหมือนเป็นอีกหนึ่งงานใหญ่ที่แบบว่าจัดแบบเป็นตลาดเป็นอะไรอย่างนี้มาให้ ซึ่งแฟนๆก็คือให้ความสนใจ
ค่ะ
โอ้โหให้ความสนใจมาก เพราะว่าในงานเรามีบูธหลายอย่างมากๆนะครับ
อืม
แล้วก็มีทั้งหัตถการของการแพทย์แผนไทยด้วยนะครับ มาโชว์มีการย่ำคาง แล้วก็มีทั้งอะไรอีกฮะ
อาหารด้วย
เสด็จมีอะไรอีกฮะ
สารส้มไหมสารส้ม
อ๋อมีสารมีเอ้ยสารส้มใช่เหรอฮะ
มีสารส้ม
คือนอกจากยำอะไรนะยำ
ย่ำคาง
ยำข่างแล้วก็มีมีเห็นผมเห็นมีแปะแปะตาพอกตาพอกตาใสฮะอ่าแล้วก็ที่สำคัญคือมี
พอกตาใส มียาดมด้วย
product มาด้วยฮะคือแบบว่าเอ้ยถ้าใครแบบว่าอยากพกติดตัวกลับบ้านไปเนี่ยก็วันนี้มีอยู่ที่บูธให้ทุกคนได้เลือกดูกันเลยใช่
ใช่ครับ แล้วนอกจากที่น้องปีเตอร์แพนบอกนะครับ ก็ยังมีแบบว่าอาหารเป็นยาด้วยเหมือนในเรื่องด้วย
ถูกต้องฮะมีอะไรฮะหลิงหลิงวันนี้ที่เขามา
เอ้ข้างหลังพูดเลยไม่หยุดเลยฮะ
รีบช่วยครับช่วย
ช่วยช่วยมีมีอะไรมีอะไรวันนี้อาหารที่เขามาให้ดูวันนี้
หลิงหลิงมีอะไรบ้างครับ
มีลูกชิ้น
อ่
อ่
อ่า
า
า
มีเมี่ยงกลีบบัว
อ่าถูกต้อง
อ่ามี
ติ่ม
ฮะ
ส้มตำ
ซำมีไหมติ่มซำ
มีนะคะ
อร่อยเลยไม่มีจริงเหรอ
มีเหรอ ไม่มี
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 เนี่ย
อ่ะสำหรับ
มีทองม้วนสดอีกอ่าโอเค
เรียกว่าเรียกว่าแต่ละคนก็คือได้แบบรับความสุขกับกิจกรรมที่จัดให้วันนี้สุดๆไปเลย
สนุกสนานครับ
พูดถึงหมอหลวงครับ สิบห้า อี พี แล้ว หลังจากนี้ความเข้มข้นมันจะเป็นยังไงต่อ
โอ้โฮ
อืม
จิต จิตอะไรเจ็ด อี พี
อี พี สุดท้าย
เจ็ด อี พี ท้ายเนี่ยโอ้โหมันต้องมันต้องดูนะครับคิมเบอร์ลี่
โยนมาแล้ว
ใช่
คิมเบอร์ลี่ว่าไง
ก็คือเดี๋ยวจะมีพีคพีคมากๆเลย อันนี้คือยังไม่ได้เข้าจุดพีคเลยนะคะ
ใช
แต่ว่ายังเล่าไม่ได้จริงๆ
่
คืออยากให้ดูกันนะคะ
ใครได้ดูในตัวอย่างนะครับก็จะมีเรื่องของสงครามด้วย
อ่า
ใช่แล้วก็ก็ต้องคอยดูครับว่าทองอ้นจะรอดไหม
เออ
อืม
บางคนก็คิดว่าเอ๊ะทองอ้นจะไปในอนาคตหรือเปล่า
เออ
อ่า
เออ
แล้วบัวเขาจะกลับยังไง
อืม
เออ
หรือว่าบัวเขาจะอยู่กับทองอ้น
อืม
เออ
เอ๊ะมันต้องติดตามเจ็ดตอนสุดท้ายนี่แหละจ้ะ
อืมค่ะ
เอ อ ทางทางพี่ทองแท้เป็นไงบ้างคะ
พี่ยงแท้
เจ็ดตอนเออเจ็ดตอนสุดท้ายบทบาทของ
ผมอะฮะ แต่ตอนสุดท้ายไม่รู้ผมจะเสี่ยงตายอีกกี่ครั้งนะ
โอ้ยแฟนคลับเขาไม่ยอมนะเขารักคุณนะ
เฮ้ย อี พี เว้น อี พี เลยจะตายให้ได้เลยนะฮะก็ฝากเอาใจช่วยด้วยครับทุกคนเลยเพราะว่าไปกันหมดนะฮะยกทัพครั้งสุดท้ายเนี่ยไปออกรบเนี่ยเผลอๆไปกันหมดเลยแล้วก็มีอ่ะไม่ได้ละเล่าไม่ได้อะเล่าไม่ได้จริงๆรอชม
เออ นั้นให้ทองอินเล่าให้ทองอินเล่า
เออทองอินว่าไงอ่ะเรา
ทองอินทองอินเล่าเลยแล้วกันถ้าอย่างนั้น
เป็นยังไงบ้างเป็นไงบ้าง
ไม่รู้อะไร
ทองอินอยู่บ้านทองอินยังไม่ไปรบ
อ๋อไม่ไปรบเหรอ
ก็เลยไม่รู้
นึกว่าเรียนดาบอะไรกับเขาบ้างหรือเปล่า
ไม่จ้ะ
ไม่เหรอ
ทองอินอยู่บ้านจ้ะ
เดี๋ยวไม่มีท้องเดี๋ยวยาวเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่มีจะไปถึงท้องเอกใช่ไหมเออถ้าเดี๋ยวไป
อยู่บ้านกินอย่างเดียว
เดี๋ยวไม่มีภาคต่อ
ถ้าไปลบเดี๋ยวไม่มีภาคสอง
อ่ะอ่ะเอาเป็นว่า
อันนี้แหละภาคสอง
เดี๋ยวให้แม่บัวเลยละกันสรุปครับผมฝากติดตามละครหมอหลวงหน่อยเจ็ด
ใช่
อี พี
โค้งสุดท้าย
คิมเหรอคะ
ค่ะ
เอ้า
แบบคมคม
เมื่อกี้พี่โอ้พูดไปแล้วไง
อ๋อโอเคค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ เจ็ด อี พี สุดท้ายแล้วที่ว่าพีคแล้วเนี่ย จะพีคยิ่งขึ้นไปอีกค่ะแล้วก็จะมีความ
พีคในพีคใช่ไหม
พีคในพีค
พีคในพีคแล้วก็จะมีความเข้มข้นนะคะ เกี่ยวกับแบบเรื่องความรัก แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องครอบครัว มันครบรสมากเลยค่ะ ไม่อยากให้พลาดเลยแม้แต่ตอนเดียวนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ เป็นละครที่ทีมงานทุกคนคือแบบตั้งใจทำกันมากๆเลย แล้วเป็นละครน้ำดีค่ะ ก็อยากให้ดูจะได้ชื่นใจแล้วก็ดูแล happy ไปด้วยกันค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ฮัลโหล